ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลตำรวจเอก สุชาติ ธีรสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานการประชุมติดตามขยายผลในคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ และคดียาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดเชียงราย พร้อมเป็นประธานการประชุมคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญของสถานีตำรวจภูธรเวียงแก่น คดียาเสพติดรายสำคัญยาบ้าจำนวน สี่ล้านเม็ดของสถานีภูธรเชียงแสน และคดียาเสพติดรายสำคัญ ตรวจยึดยาบ้าจำนวน หกล้านสี่แสนเม็ดของสถานีภูธรเชียงของจังหวัดเชียงราย โดยมีพลตำรวจตรีวีรชนบุญทวี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้า และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมหนึ่ง กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย มนูพุทธิมูล รายงาน